เฮ้ย ได้เนาะมื้อนี้ อืม
ค่ะคุณนาย
เฮ้ยมื้อนี้เพิ่นจ้างมาเกี่ยวข้าวตัว ได้ข่อยมาเกี่ยวข้าวนี่คือดีที่สุดแล้ว โอ๊ย คือหนาวแท้บริการอุณหภูมิเท่าใดเกาะ
ถึงมาประมาณสี่องศาครับคุณนาย
หนาว
เอาเสียงคุณนายดิ
โอเค อุ้ยเนาะ หนาวคักหนาวแน่หนาวเบิดปีดอกขอนแก่นหั่นน่ะ
บริการยิง หาพันคว้าผลไก่เป็นห้างให้คุณนายนะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
เนาะ หนาวแห้ง น้ามาบริการหญิง
ค่ะ
อุ้ยได้ข่อยนี่มันดีคักดีแน่เด้อเออ พร้อมละไปบัดนี้พร้อมละไป ยังยังไม่ได้บอกบอกแค่ตลอดนะ เนี่ยอย่าลืมเออ
Okay.
มาเริ่มทำงานได้แล้วเด้อนายจ้างเอ้ยเจ้าคิดถึกแล้วล่ะเจ้าจ้างข่อยมือนี่ไว้แท้ๆเลวแท้
Yeah.
ถูกครับคุณนาย
สู้เขาค่ะคุณนายคุณนายสู้สู้
ๆได้ ได้บ่ยอมแพ้ค่ะ
สู้สู้ๆค่ะคุณนายสู้สู้
เอาเลยคุณนายเอาเลย
โอ้ย
สู้สู้ๆค่ะ
ดีเนาะบริการไส้บริการหญิงข่อยดีแห้งเลยดีแห้ ง
No, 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 no.
สู้ๆค่ะเขา
ถูกครับคุณนายครับ
ค่ะ
ถึกแล้วนายจ้างมื้อนี้เจ้าคิดถึกแล้วเจ้าจ้างดาริกามาเกี่ยวข้าว ขนาดเออ
สู้ๆค่ะคุณนาย
เอ้า แม่นผู้ใดมาลอยเกี่ยวข้าวนาข้อยน้อบาดนี้
เออเออ แล้วผู้ใดมาเกี่ยวของใครนั่น เท่าเท่าเท่า เอ้า คุณนายคุณนายคุณนาย
แม่หยัง
ผมเห็นได้นี่เขาเกี่ยวผิดธงแล้วเขาธงคุณเด้คุณนาย
อ๋อ
ฟังคุณ
คุณนายเขาเกี่ยวเขาเพิ่นพี่
เอา
ตายแล้วเขาไปที่นี่
ตายแล้ว
บัดนี่เอาคือว่าบอกข่อยสั่นโอ้ยนอนเกี่ยว
เขารู้กันคุณนาย
เกี่ยวเขาผิด